อ่าน
กระเจี๊ยบ
อืม เอาเร็วๆอ่าน
กระเจี๊ยบ กระแซะ กระดอง
ชี้ด้วย ถึงไหนแล้ว
อดิก กระ เด้ง
อ่านดังๆ มั่นใจหน่อย
กระเด้ง
อืม
กระแตง
หืม
ตัวแอแตกระแต กระ กระโทน
หืม
ทออูนโถนกระโถน
อ่าทวนใหม่
กระโถนโอ้
นี่หมายถึงว่าทวนนี่
ยฮะ
อ่ะน้องอ่านรอบแรกได้แล้วแมันบ่น้องอ่านใหม่อ่านเร็วๆเลยป่ะเนี่ย
ง่ายมันไม่ได้เลย
อ่ะ เอาเร็ว
ก้น กระจง กระจาด
ชี้ให้ถูก ชี้ให้ถูก
กระเจี๊ยบ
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 ชี้ให้ถูก
กระเสียบ
หืม อ่านไปเมื่อกี้รอบแรกงานถึงอยู่เลย
กระแสะ
คำต่อไป ชี้ให้ถูกเร็ว
กระดอง กระดก
ไหน ไหนกระดูก ไม่มีนะ
โอ้ กระดอง
ฮะ
โอ้กระดองกระดอง
ไม่ใช่ก่อนกระดองอ่ะ
เฮ้ยกระกระ
ไหนกระ
ดอกกระดิกกระดิก
กระดิกแล้วก็กะ
โอ้เองกระเท่งกระเท่ง
อะไรนะ กระอะไรนะ
กระเด้ง กระเด้ง
อ่า
เฮ้ยน้องอาจารย์ กระแต
อ่า
กระโถน
กระโถน
กระโถน